สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เช้านี้เป็นเช้าที่ 21 เมษายน 2565 ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ Bantonkla .com รับซื้อไม้ขายกล้าส่งเสริมปลูกป่าเศรษฐกิจครบวงจรครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ วันนี้เรามาทำการ ปลูกต้นกระดาษนะครับ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ดินของท่านก็สวยงามมากอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ติดถนน4เลนเลย นะครับสาย อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ น่าจะเป็นถนนแถวแถวเลี่ยงเมืองนะครับนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเกือบ 20 ไร่นะครับ นะฮะก็ ทางผู้ใหญ่ใจดีก็ให้เรามาปลูกนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นแปลงเกษตรกรรมนะครับ เกี่ยวเนื่องกับภาษี นะครับ นะฮะทีมงานของเราก็จัดให้นะครับ อาจจะยังไม่ ชัดเท่าไหร่นะครับเพิ่งปลูกไปนะครับเพิ่งปลูกไปได้ 2-3 วันนะครับ นะฮะ ต้นกระดาษกล้ายูคาเนื้อเยื่อพันธุ์แท้ครับพี่น้องครับ นะฮะ ตรงนี้เราใช้เป็นสายพันธุ์ k7 นะครับพี่น้องครับ นะฮะนู่นทีมงานนะครับ นะฮะ ปลูกนะครับ นะฮะใส่สาร PMK นะครับ อยู่ได้ นะครับไม่มีความจำเป็นต้องมีน้ำฝนก็ได้นะครับ นะฮะอยู่ได้ตลอดระยะเวลา 3 เดือนเลยนะครับนะ ฮะสนใจติดต่อนะครับพี่น้องครับ 085-312-0577 รับเหมาปลูกต้นกระดาษทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณนะครับ